อย่าไปเรียนญาติสะดุ้งให้สะดุ้งเขาเจ้าขึ้นมีดางเดียวแหวมีสี่ดางบ่สู่แหเฮาดอกสะดุ้งเขาเจ้ามีดางเดียวจังได๋ก็บ่สู่แห อืมลองสูบเบิ่งไงลองสูบเบิ่ง อันนะครับพี่น้องนะครับอ่าสำหรับอ่า หมายของทีมงานเด้อครับเด้อนะครับสำหรับบ้านเผาตำบลกุดเท่านี่ก็สามารถติดต่อทางเซียนบอยทางไอ้บอยเฮาได้อีกคือกัน นะครับสำหรับบ้านกุดเท่านะครับที่จะลงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับน้องนี่รับประกันปลาคือกันเป็นปลาใส่ไงซะส่วนมากนะครับบ่ได้บ่เดือดเลย นะครับ ยี่สิบ เมษายนนะครับบ้านกุดเท่าเอ้ยบ้านเผาบ้านเผาตำบลกุดเท่าอำเภอมันจาขอนแก่น นะครับพี่น้องนะครับ บ้านเผานี่อยู่ติดกับตัวอำเภอเลยอยู่ติดกับตัวอำเภอมันจาเลย ลักษณะเดียวกันกับบ้านหนองแวงไฮนี่แหละอยู่ติดตัวอำเภอบ้านไผ่ ปลาตัวนี้เป็นเดียว นำมันลงจังหวัดเลยเดียว เอ้ยอันที่พอ แม่นแพ้ทีมงานเขาติดอยู่นี่ โอ้ยตอนนั้นจังเลยดอกแรกเขาให้ถือคอแล้วอีพอเลย ปลาที่นี่มัน ลงหน่อยลงมาหน่อย เออหาหาเนี่ยครับหาเนี่ย สำหรับฟังอ่าผู้ที่ฟังไหนนะครับเด้อนะครับสามารถลงได้ทุกหม่องทุกบอลลงได้ทุกฟังนะครับสำหรับทาง
บัตรหลายปานใดครับ
วัดสิ่งไทยเฮ้านะครับ
บัตรหลายปานใดก่อ
นี่แหละครับของตัวน้อยนี่แหละครับ
สองร้อยบ่ ฮะ
ผู้ใดที่มากับขอลงแห่ลงแต่ทางนี้ว่าเห็นปลาแม่แลนดีว่าสั่นนะครับทางที่ ฝากทางตะวันตก
โอ้แห่คักเนาะ
นะครับทางทางน้อย
อือฮึ
นะครับมันเรียกถึงปลาในไงโตแดงๆนั่นก็ยุ่งทางพระนั่นแหละพี่น้องยุ่งสิ่งพ่ออยู่ละ
เป็นคือจั่งอันนั้นเนาะเป็นอัน เป็นเขา เป็นตกปลาเนาะ
นะครับ มองมันมันจะเป็นต้นคูนนะครับเด้อต้นคูนอยู่ในน้ำต้นไม่ง่ายดอกนะครับเนี้ยติดกันจังไงที่งานบริดึงขึ้น นะครับ ปลาในไงตัวนั้นยุ่งหันละนะครับยุ่งหันเลย นะครับยุ่งมองขีดน้อยนั่นแหละ นะครับ สำหรับแหฟังเขากับยางออมเลยเด้อครับเด้อแหฟังยางออมเลยเด้อ อ่าสำหรับที่งานท่านไหนที่มาแบบว่าท่านมีหมองลงนะครับ มากองด้วยการเลยนะครับไอ้บอย
ส่วนมากมันขึ้นมันสิเป็นปลาโดเนาะครับเนาะ
นะครับไอ้บอยบางไทยเล่าขาบริการพี่น้องอยู่นี่ละ
โตปลาดอง
นะครับขอบริการพี่น้องอยู่นี่นะครับผู้ใดมาว่าท่านมีหมองไปหมองมาสามารถมานี่ได้เลย
เออส เออสวายบ่
นะครับ แหเป็นยังไงล่ะแหมีผู้ใดมีซีดีบ้างโอ้มือดีเด้อ
ครับสวัสดีพี่ๆทุกบ้านเด้อครับขอบคุณหลายๆครับที่มาให้กำลังใจครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาลงปลาครับ
ถามหาไอ้แหหลัก พ่อกับพ่อแหมาหาดีพอ
มาลงปลามาชมเบิ่ง
บอกไม่ใช่ตั้งอยู่กันแล้วกัน
บรรยากาศเพิ่นสิลงปลาครับมื้อนี้
ยืนฟัง นี่ครับบัตรยืนฟัง บัตรยืนฟังครับ บัตรยืนฝั่งสี่ร้อยบาท
ส่วนมากเพิ่นก็สิลงปลาครับช่วงนี้แถวบ้านครับแถวขอนแก่น
ไปทีอยู่ทางไหนอีพอ มาจากบ้านไหนครับ
เพิ่นซื้ออยู่ทางพุ่นครับ
บ้านกับบ้านแผ่นเรานี่แหละ
บัตรหลายปานใดครับฟัง
ผมเป็นคนบ้านแพง
ฟังสองร้อยนะครับ
เพราะว่าผมไปอยู่ไปผมจะเป็นคนอยู่หัน
<laughs>
ผมบ่แม่นไปอยู่อยู่นี่เดียวแล้วอยู่ ทำหนึ่งร้อย
ครับส
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีพี่ท้าปานีนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับ
พี่พอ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 เขาก็ซื้อบัตรมา แม่เขามีแล้วโคตรเป็นกองกลาง นี่เลยเนี่ย นี่ไม่เจอเลยเนี่ยเพราะว่าผมมาเที่ยวนี่ จะจันเราอ้อมเกาะเนี่ย พอมันยืนไปได้เบิดเลยตั้งแต่เนี่ยมันยืนไปได้เบิดเลย นะครับ ครับครับ นะครับพี่น้องเอานะครับหาหมองหาบอลนะครับสำหรับแหฟัง นะครับ
ไม่บ่ครับ
มาผมก็บอกว่าผม
ไม่หลายบ่
แหปลากับ กองกลาง ไม่สะพานมันคงแล้วไปไปเป็น เทสร้างคนอยู่เลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมครับพี่น้องเพิ่นก็สิลงพุ่นแล้วครับ
ครับ อยู่นี่แหละ
สามสี่โมงเพิ่นก็
อยู่นี่แหละแต่ว่าอยู่ส่วนตัวผม
จองหม้องไว้ครับตอนนี้
แต่ว่าส่วนตัวผมผมว่าผมมักจุดนี้แห้ง นะครับมาแบบมากครับของของหลายนะครับพี่น้อง นะครับเอาช่วงนี้นะครับแค่ที่ว่าท่านมีหมองท้ายกับไปทักเรียนสะดุ้งเลยครับเด้ออยู่ได้ นะครับอยู่ได้นะครับอยู่ว่างหลายนะครับนะครับเพราะว่าสะดุ้งก็เจ้าที่ก็อยู่เหนือกันไปไหน
พี่น้องเขาก็เริ่มมาหลายครับทางพุ่น เป็นแพครับทาง
ครับแห่งว่างสบายก็ถึงมาแหย่แหแหย่ แหย่ยกแหว่าน้ำกัน นะครับไปทั้งคุณได้ฟังสองร้อยครับพี่บอล นะครับสำหรับกติกาเฮาเด้อนะครับแหฟัง สะดุ้งฟังสองร้อยบาท แหแพ้สะดุ้งโต๊ะสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับกติกาเฮา นะครับ ครับสะดุ้งก่อนนะครับ นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมสำหรับถ้าฟังแหทั้งในแหทั้งสี่ผมจะไปอยู่น้ำสะดุ้งแน่นอนล่ะ นะครับเพราะว่าฟังสะดุ้งนี่ข้าเจ้าว่างแล้วก็ปงลงไปได้แต่น้ำภาคล่มเท่านั้นอย่างเดียว นะครับแต่ว่าเข้าสามารถลองไปได้ทุกทิศทุกทางนะครับลองไป เอาฟังสองใบ เอาฟังสองใบ หอยใส่กัน นะครับเอาแค่เอาฟังฟังสองใบหอยใส่กัน ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มมาครับเพิ่นเริ่มมาจองแพจองหม้องไว้ครับ
ผู้ใดถือบัตรเอายางมาไว้ไกลทั้งกลางก็ได้ บริการพี่น้องในเด้อ
แหฝั่งก็สองร้อยครับ
นะครับไปจัดที่เป็นบริการ
แพก็ แบบเพิ่นกำลังลงนี่ก็ สี่ร้อยครับ
ฟังคนละสองร้อยอีพอ แค่สี่ร้อยบาทครับผมแค่สี่ร้อยอีพอใจทางไหน ลงทางไหน มาจากบ้านไหนอีพอ มาจากหนองสองห้องโอ้นะครับ ขอบคุณเลยนะ บอกว่าเอาหอยเลยหอยเลยเบิร์ดแล้วเบิร์ด แลนจังจันหันหอนเนี่ยเพียงครับเห็นผู้บ่าวผู้แลนใจเร็ววันนี้ไป นะครับพี่น้องครับนะครับที่งานขออนุญาต บอกกล่าวเล่าสินสำหรับน้องของทีมงานนะครับสำหรับวันที่สิบสามเมษายน นะครับวันที่สิบสามเมษายนนี่อยู่บ้านหนองบัวบานตำบล
สวัสดีพี่แพทย์ด้วยครับขอบ
ตำบลอย่างน้อยอย่างนี้เนาะ
คุณหลายๆครับพี่แพทย์ พามาลงป่าครับมื้อนี้
ตำบลไส้มุ่น หนองบัวบานตำบลไส้มุ่น
เรือสองพี่แพทย์ว่าขอบคุณหลายๆครับ
นี่พอไปร่วมฟังไฟสะดุ้งมันว่างหลายก็นี่แล้วก็มันข้างหลายแม่นครับอีพอลองเพื่อนนอกหนองเลยอีพอ
มา ลงป่าแถวบ้านครับพี่แพทย์
ตามสะดวกเลย
พาเขาเจ้ามาลงป่าแถว
นะครับท่านท่าน
ขอนแก่นครับมื้อนี้
บ่เป็นหยังได้สองบาทอยู่บ่เป็นหยังหอยสองบาทก็กันก็ได้
พี่แพทย์ว่า โตนน้ำโตนน้ำเพิ่นว่า <laughs> คือสิบ่คือดอกพี่แพทย์หนาวหนาว
นะครับสำหรับบ้านหนองบัวบานตำบลไส้มุ่นอำเภอหนองพอกนะครับวันที่สิบสามเมษายนพี่น้องเด้อ
หนาวแล้วครับแถวบ้านนะ
นะครับ
ช่วงนี้มันสิเป็น
วันที่สิบสามเมษายนโทรติดต่อสอบถามที่คุณได้เลย
หนาวๆยามมื้อเช้าพี่แพทย์
น้องบ้านไส้มุ่นนี่เป็นปลานิ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องเป็นปลานิ่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นวันที่สิบเก้า
แพทย์ว่าเป็นตาม่วนเพิ่นว่า
เมษายนนะครับเป็นวันเสาร์ที่สิบเก้าเมษายนน้องนี่ก็คือ
น่าสิม่วนอยู่ครับ พี่แพทย์ น้องนี่ก็น่าหลายอยู่ครับอยู่แถวบ้าน
นะครับเป็นบึงถามแปรนะครับบ้านม่วงไงตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยสารคาม
แวงไร่นะครับ อำเภอบ้านไผ่
สำหรับบึงถามแปรนี่นะครับ ปกติเนื้อน้ำอยู่ที่สองร้อยห้าสิบไร่
ทางพุ่น ทางพุ่นเขาเจ้าก็ลงหลายแล้วครับทางพุ่น ส่วนมากก็เป็น
นะครับตอนนี้น้ำบก
ส่วนมากก็
ขอนลงไปเหลือแค่แปดสิบไร่นะครับเหลือแต่อยู่ว่างอยู่ก้นกระทะมาเลย
สิเป็นสะดุ้งครับทางนี้ ย้อนแสงนิดหนึ่ง
นะครับจากสองร้อยห้าสิบไร่เหลือแปดสิบไร่พี่น้องนะครับ จากปกติลึกประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับตอนนี้เหลือแค่ผมฟู นะครับผมฟูกันเข้าใจยังไงเนาะพี่น้องเนาะประมาณ อ่าสองเมตรบวกลบนิดน้อยนะครับผมฟูนะครับพี่น้องนะครับปลาธรรมชาติหอนกันเลยแหละ นะครับที่น้ำเดือดเลยแหละบ่อต้มน้ำต้มปุบปับปุบปับเลยพี่น้อง นะครับปลาขาวปลาตองปลากายปลาย้อนปลานั่งปลาเสี่ยมนะครับปลาจอบ นะครับแล้วก็พิเศษนะครับพิเศษ คือที่บ่รอดแน่นอนนะครับมีปลาเบิกใหญ่ ใส่รอยบวกนะครับอ่าบ่รู้ว่าจักโตนะครับแต่ว่าก็เห็นขึ้นก่อนอยู่หลายจุดอยู่
ขอบคุณพี่แพทย์ด้วยครับขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับขอบคุณพี่ท้าปานีครับ
นะครับสำหรับอ่าน้องนี่นะครับมีแน่นอนนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
อ่า ถ้าไปถามไทบ้านพี่น้องถามไทบ้านข้อมูลนี่ก็สิเป็นตามที่ผมบอกเลยล่ะนะครับคือปลาบึกใหญ่ขึ้นแน่นอน
พี่แพทย์ว่าพี่ออฟก็บ่ค่อยลงคลิป <laughs>
นะครับมีบ่อยมีให้เห็นนะครับตลอดระยะเวลาประมาณ
แม่นๆครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงครับพี่แพทย์
สามสิบสี่สิบปีนี่นะครับพี่น้องเพราะว่า
มัน บ่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้
น้องบ้านม่วงไงน้องนี่มันอยู่ติดซี่เลย นะครับอยู่ติดซี่เลยนะครับเราเวลาน้ำท่วมเนี่ย อาจารย์สี่ครับเวลาฝนตกในฤดูฝนเนี่ย นะครับน้ำจะท่วมหลากเข้ามาทุกปี นะครับเวลาน้ำหลากเข้ามาน้ำก็ลึกประมาณยี่สิบ ถึงยี่สิบห้าเมตรพุ่นพี่น้องนะครับมันจะเป็นว่างสะพานขึ้นมาครับ
พามาเบิ่ง
นะครับเรือน้ำสามร้อยไร่เนี่ยนะครับ
บรรยากาศลงปลาครับมื้อนี้ แถวนี้นะครับแถว
แต่ว่า
ขอนแก่น
ในรอบสามสิบ
พี่น้องเราก็เริ่มมาหลายแล้วล่ะครับ
ปีคือตอนนี้น้ำบกลงแห้ง
เพิ่นก็สิลงสามโมงสี่โมง
นะครับน้ำบกลงแห้งนะครับที่ว่าลงสุปีกับบ่ได้เพราะว่าปีใดน้ำบ่ลดมันก็ลงบ่ได้น้ำมันเลิกแห้ง
ถ่ายคนมาก่อน
นะครับปีนี้น้ำมันลดลงนะครับจะลงลงเต็มถังเลย นะครับเหลือประมาณ ผมพูดนี่แหละพี่น้องนะครับเนื้อน้ำประมาณแปดสิบไร่ นะครับ ก็คือป่าธรรมชาติจริงๆเลยพี่น้องป่าตองกายมีแต่ใส่ไงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีแต่ใส่ไงเลยครับว่างบุบปับบุบปับเลยล่ะ
คือว่าน้องนี่ เพิ่นว่าปลาก็น่าสิหลายอยู่ครับ น้อง เห็นปลาขึ้นอยู่ครับปลาบ่อนอยู่
ครับพี่พอ ครับแห พี่พอด่าซื้อแหเตี๋ย เอออันพอยังยังก่อน
พุ่นล่ะครับแล้วก็สิถ่ายคลิปให้พี่
โอ้
น้องเบิ่งอยู่ครับตอน
แหมาขายดีครับแต่บ้านหนองแวงไห้นี่ไหม
เพิ่นลงพุ่นล่ะครับ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศ
อีพอเขียวผมยืมแหขายจะจาน
ตอนเพิ่นเตรียมลงก่อนครับตอนนี้
โอ้ปาดโอ้ ปวดเหลือเกิน นะครับขายแหอยู่สามเจ้าปึ๊บแตกเลย นะครับ อีพอ
สวัสดีพี่อมรรัตน์ครับทองฉายขอบคุณหลายๆเด้อครับ
พอยังยังก่อนอยู่ทางไหนที่ผมประกาศนะ
เห็นบรรยากาศแล้ว
พอยังก่อนเฮ้ย
ก็คิดฮอดบ้านพี่แพทย์ว่า
โอ้เราขายแหไอ้บอยบอก
แม่นๆครับ
เรามาขายแหนะ
อยู่แถวใดครับ แพทย์ว่าอยู่แถวใดครับ
เราแล้วก็เฮียบอกทีมกันเนาะเขาบอกเนาะ มาเอาเอาแหมาขายกองด้วยกันเนี่ยเด้ออีพอยังเหลือทีมงานไอ้บอยโอ้นี่ นี่มาแล้วครับนี่มาแล้วโอ้ย หมดจังหวะเนี่ยนะครับเหลือเหลือดางเดียวนี่แหละเบิดหนอง นะครับ เบิดหนองนี่เหลือดางเดียวนี่แหละนะครับโพดแล้วเพิ่งเอาอีพอนะครับต้องนี่กับพ่อดีว่า
เบิ่งเพิ่นเอาไม้ขึ้นครับตอนนี้
นะครับเจ้านี่สามเจ้าขายเบิดเนี่ย
ไม้อยู่ข้างฝั่ง
นะครับ เอาคุยกันเลยครับคุยกันเลยนะครับพอดีพองานสมมาสมควร
เว้ยแฟนมองคนไปงุ้มขึ้นเลย
นะครับพ่อเลย
โอ้
นี่ไงขายเท่าไหร่ก่อน อ๋อพ่อ
แม่นบ่เคลียร์ว่าบ่ยามหว่านแหคือสิ
สอง
เพิ่นย่านบ่ได้ว่านเองแล้ว
เบอร์เกอร์สลิงพันสองบาท
ครับ
นะครับผมรับแค่เบอร์เนาะพี่น้องมาแค่เบอร์นะผมผมพูดละสี่พันห้าพัน ผมว่าไม่มี
แพทย์ว่าเพิ่นได้ค่า
อันนี้สิประมาณ
ได้ เสียค่าลงบ่เสียเสียครับพี่เพชร
เออประมาณสิบนะครับพอดีนะครับพอดีวานเลย
แหฝั่งนั่นสองร้อยครับ คันเป็นแพอยู่กลางก็สี่ร้อย
นะครับ บ่
ป่ามีบ่มีกับ
บ่เป็นแต่เสียดายนะครับว่า
วานลงกับฮู้หรอก
<laughs> น่าสิมีครับ
ต้นกระนวลเออ
มันบ่อนหลายอยู่แหม ปลามันขึ้นหลายอยู่
เสียต้นกระนวลนะครับเสียบอยบอกเอาแหมาขาย
เบิ่งคนก็ฮู้
ครับ
แนวสั่นแหเจ้าเลยครับ
ชั่วโมงหนึงไง
แหซี่หากระสอบไปด้วยเลย เอาแหมาขายมาเสียต้นกระนวลนะครับพี่น้องมาถามหาซื้อแห
แต่อยู่เกินได้กินข้าวอีกคาบหนึงก็แสดงว่านั่นอยู่ส่วนมากบ่เคยพอ
หลายมือ
ครับ
นะครับสามเจ้าขายปั๊บครับบัตรครับ
แต่ละครับว่าที่กันนั่นจ้ะ
บัตรบัตรบัตร
มึงมึงแลนไปได้ก็ถือ
นะครับพ่อสี่ดีกว่า
แต่แนวอ่ะถือบ่ถือของของถือของเพิ่นได้ที่อันมิดเพิ่น
นะครับพ่อสี่พันสองใส่ได้สองปีสามปีนะครับจะใส่เกินนี้มันคุ้มค่าแล้ว นะครับเพื่อได้นะครับ อ่า
ไปบ้านน้องไหนบ่เคยแหขาด
หนองนี้ขาดบ่ครับ
ขาดบ่ว่าดิ
<laughs> หนองนี้ก็ น่าสิขาดอยู่ ถ้าผมเบิ่งปลาขึ้นนะ
บ่ได้รู้จักว่าแหขาดบ่ไปหนองไหนบ่เคยแหขาดจัก
เอานะครับช่วงนี้สำหรับอ่าบัตรครับนะครับอ่าถ้าบัตรมีหม่อง
ได้บ่ได้ก็บ่ว่าดิว่าจะให้ได้แหขาดครับตะลุกวดกัน
บอท่านมีหม่องบอท่านมีหม่องจำได้บัตรบอท่านเห็น อ่าผู้ไปขายบัตรให้ยางมาหาอยู่กองไม่กลางเด้อครับเด้อ
ดังไฟจี่ปลาได้บรรยากาศ พี่แพทย์ว่าแม่นแม่นครับพี่แพทย์
นะครับ
แต่ว่าส่วนมากมันก็สิบ่ได้ดังปิ้งเนาะครับปลาคันยาม หว่าน <chuckles> ย้านบ่ได้ปลาส่วนมากเขาเจ้าก็สิย้านบ่ได้ปลา ครับ
วันนี้ใส่ใส่แหขาดนี่สิไปซื้อสายดีดมาสาน
นะครับพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็อ่าเตรียมสิ่งเตรียม
<laughs>
ที่เรียก
ของนะครับเตรียมสิ่งเตรียมของ อ่ากินข้าวกินน้ำกินปลาแล้วก็พักผ่อนไปสักวันนะครับที่ไปสักข้าวเนาะ
อากาศสิเรียน สายเหลียดน้ำหรือเปล่า
นะครับสำหรับอ่า
มันสิฉีกแหอยู่บ่ครับ โอ้ย มันบ่ขาดดอกปานนี้คันมันขาดก็ <chuckles>
อ่าที่เขาอ่าที่นั่งประชาสัมพันธ์
ขาดดิ
ขาดอยู่บ่ครับ
ปลาใหญ่
ปลาบึกเนาะ
นี่ไอ้ที่นะครับแจ้งนี้แล้วนะเลย
บึกปลาโดเนาะ
บึกขาด
บอกว่าไป
บึก
ครับ
สักวันเดินนอกครับปีนอก
กับปลานั่นขาด ไปศพ
เออ แม่นแล้ว
นะครับ
ไปศพแง่ง
แรง
มากองในการ
ครับแรง
ปลา
ตรง
ในปลา
หมู่นั้น
นี้เลย
หมู่นั้นตีบ่โดนกับเบิด
นะครับการ
อ่อน
มากองในการตรงนี้
ประเภทปลาบึกมันของย่างกันแล้วพุ่น
นะครับ สำหรับเวลาทำการเอาเอ้ยเอ้ยนะครับบัตรเด้อครับเด้อ
ปลาอีสบมันแรงแหล้ว
นะครับอยู่กองในกลางนะครับต้องแพ้ต้องฟังงานกันเลย นะครับงานมหากองในกลางเลยขันบ่เห็นอยู่อ่าพี่น้องในงานบริการ
โอ้ แห เพิ่นจักผืนสี่ห้า
สำหรับเวลาทำการก็สิประมาณสี่โมงนะครับเนาะ
ห้าผืนเนาะ
แหลงแค่ไม่จะหาขึ้น
สี่โมงก็ดี นะครับเป็นพอผู้ใหญ่บ้านนะครับมาบอกมาเก้าเปิดงานแต่ก็ค่อยต้อง
ครับ แม่นอยู่
นะครับเข้าก็สิช่วย
หว่านหมักไว้บ่
ฮะ
กันแก้ไขงาน
เพิ่นหว่านหมักไว้บ่ส่วนมาก
นะครับเป็นความ
ของวานสีทางเลย
โอ้
เมตตา
โอ้นั่นเด้
ของกลางน้ำนะครับของกลางน้ำ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาตัวนี้ขึ้นแล้วนี่
ผม
พอวัน
นะครับเราจำตุลาการบ้านเฮาก็สามารถเอาออกได้
วานเขาสิวานสีทางเลยลงแค่เป้าหมายก็คือวัน
นะครับด้วยความที่อาจจะมีประวัติที่ไปที่มานะครับเนาะ
แพบ่ของเจ้าแพบ่ ลงแพบ่
พอพอวันแค่ปุ๊บบ่
นะครับ งานผู้ใหญ่นะครับด้วยความว่าที่
พอวันพื้นนี้แล้วเขาก็ไล่วานสีทางเลย
อ๋อครับ
มีที่ไปที่มาเพิ่นยังพอสามารถเอาเกาะนี้ออกได้
บัดนี้ไล่สีทางปุ๊บเขาเจ้าก็สิ เอาเดี๋ยวค่อยไปนี่ค่อยดึงผืนที่
นะครับอาจจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ความขลัง
ลงที่แรก
ครับ
ประวัติเก่าแก่นะครับการนับถือความ
เพราะว่ามันต้องไปแซ่ฟังข้างแหต้องแซ่
อืม
ศรัทธา นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
แซ่ให้ปลามัน
นะครับเข้ามาเข้ากับถึง
ปลามันขึ้นจากตมเนาะ
มันมันบ่คือฟังฟังเหนือตึกไปเฮาหากันนะ
นะครับ อ่าเขาตามตอกออกตามประตูนะครับป่านี่
หว่าง
บทบาทนี่บทนี่นะครับป่านี่คือนี่แต่
วันอาทิตย์พากันไปลงบ้านนั่น ได้ไปอยู่บ่
นั่นแหละ
เข้ากับสิรอดไป นะครับก็จะเป็นพอผู้ใหญ่บ้านเว้าแล้วก็พอ
บ้าน อืม
ไปเร็วไป
จับเว้า นะครับเว้าถ้าเว้าพระจานะครับ
โนนสัง
น้องตังบ่ได้ไป
หามันมันป่าหาปูหาปลา
แต่ก่อนไปอยู่เดี๋ยวนี้มันค่าเปียกน้ำเออแก่
เหลืออยู่เหลือกินให้ได้ค่าได้ขายนะครับนั่นคืออ่า
ค่ามายาก
อ่าจุดประสงค์หลักของเรานะครับ
อันนี้ก็อีกว่าหนึ่งก็สิหยุดแล้วต่อไปก็สิ
ครับ
ก็จะประมาณสี่โมงนะครับเวลาทำการเท่า
อยู่บ้าน
นะครับ
ใกล้บ้านที่ประโสดทั้ง
ขอเชิญร่วมลงแห
แถวบ้านใดอีกครับแถวนี้
ที่ประ
จับปลาในวันเสาร์ที่
แถวบ้านเรานี่
มันมีตัวบ้านดิ
สิบสอง เมษายน
บ่
แถวบลเบือม
สิบสอง เมษายนบ้านหนองว่าหนองว้าบ้านหนองว้าตำบลศรีสุขอำเภอ
มันมีหกก็มี หกเจ็ดแปดมันสิมีโซนหลายโซนพุ่นโซนบลเบือ
ครับ
กันทรวิชัยมหาสารคาม
กับกันนวล
แหแพ้สลุงโต๊ะ
แต่ว่ามันไปต้นสงกรานต์สงกรานต์เนี่ยเฮา
นะครับแหแพ้สลุงโต๊ะ
เดี๋ยวมีพี่น้องผู้นั้นมายามกันเด้
นะครับ แหแพ้สลุงโต๊ะ สี่ร้อย
มัน
แม่นครับ
บาทแหฟังสลุงฟังสองร้อยบาท
ไปบ่ได้มันหยุดแล้ว
นะครับน้องสิบสองไร่นะครับปลาหนึ่ง
คือ หยุดอยู่บ้านแล้ว
แถวนั้นหลายตั่ว
ปี ติดต่อนะครับเซียนชาลีเซียนอ่างเปา
หลังสงกรานต์เขาเจ้าว่าแถวสารคามบ่
แต่ว่าเว้าเรื่องอยู่นาของมันก็หลายบ่ทุกคนหรอกหมู่ตึกปลายังบ่
นะครับทางบ้าน อ่าเอาไปเก็บแถวทางบ้าน
คิดได้ไปบ่กินเอาไปปล่อยเอามีเนาะก็บ่ตายวะ
น้องบ้านเด้อน้องบ้านที่สุดนะครับนะครับ
ครับ
งานผู้ใดสนใจกับไป
นิ้วนิ้วอยู่บ่อนนี่ปึ๊บบ่ทันพอนั่นไปบ่อนพุ่น หมู่แพนี่มีแต่แห เพราะว่าเขาซื้อมามัดเฮ็ดมัดหนึ่งมันได้ห้าด่างหกด่าง
นะครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการแหมือสอง
สี่ด่าง
แหต่อบ่นี่
นะครับแหมือสองนะครับไปไป
แหต่อคือแหต่อ
แหเขาเจ้าต่อเนาะ
หาเสี้ยนต้นเลยผมที่หลาย
แหเขาเจ้า
ครับ
ผมที่ซี่กระสอบพี่น้อง เป็นที่ขายปั๊บทุกผืนละผืนละพอใดก็ไปคุยกันเอา
แหได้หน่อยครับ ทุกมื้อมัน แหแต่ว่ามันดีคนละอย่างที่แหได้มันแหงุ้ม
นะครับสำหรับเสี้ยนต้น นะครับสำหรับเสี้ยนต้น
ครับ
แต่ว่าหมู่แพมันเขา
กระนวล นะครับเข้าเลี้ยวไปนี่จุดที่สังเกตได้ก็ที่เป็นอ่า
หมู่แพนี่มักสะอาด <laughs> แหแพนี่มาทางแหสะอาด
เป้าเสือสีส้มสีแสดแห้งอยู่ฝั่งหนึ่งพี่น้อง
ส่วนมากมันสิรกแหน่เด้อครับอยู่ข้างฝั่งนี่เนาะ
นะครับงานที่ฟัง
เพราะว่ามันมี
บ่
ฟังอ่างกองด้วยการ
บ่ถือว่าหกเหรอ
ง่าไม้เดะ
ของ นะครับเสี้ยนต้นอยู่จุดนั้น
บ่บ่ถือว่าหก
นะครับงานไปถามหาได้เลยเสี้ยนต้นกระนวลนะครับเป็นมี
มัน
แต่ว่าทาง
แหหลายผืนแห้ง
บ่คือบ่คือทางบุรีรัมย์บ่ค่อยเล่นปลานะ
นะครับผู้ใดอ่าต้องการนะครับไปหาเพื่อไปเลยนะครับสำหรับเสี้ยนต้นกระนวล
ทางบุรีรัมย์มีแต่ปลาบึก เขา
อา
นะครับ
ก็กินปลานั่นนี่
สำหรับไอ้ใช้ยนต์ยาง
ครับ
ทางเราบ่ค่อยปล่อยเด้
เข้าไปมันนะ นะครับหาพื้นนะขายไปแล้วนะครับ
แต่ว่าคันบาทแรกบาทสองสิมีปลดแหน่เนาะ ไม้เนาะ นำข้างฝั่งนี่ผมว่า
โอ้ไก่
บาทแรกก็ส่วนมากก็แต่สิได้ปลดอยู่นั่นล่ะ
<chuckles>
แต่ต้นไม้
อู้ยเบิ่งตัวนี้แหมนี่
ไก่ลงผลมาแล้ว
ตัวเดียวอยู่นี่แหละเบิ่งอยู่ตัวเดียวล่ะบอนไปบอนมาอยู่
โอ้อีพอไก่มาขายไก่ลงผลมาแล้ว
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งปลาตัวนี้โอ้ใหญ่แรง
นั่นมันก็หนีเด้ มันไม้เอาว่ามันก็หนี
เอานะครับพี่น้องนะครับผู้ใด
น่าสิเป็นปลาบึกใหญ่ครับ
บ่มัน
สนใจ
ปลาบึกปลาสวาย
เสียไม้อยู่นี่มันอยู่หม้องมันนี่ล่ะ
สนใจ นะครับเนี่ยพอนะครับเรายางมาขายนะครับไก่ลงผลคั่วให้เรียบร้อยแล้วละ
ไม่ออกแดงมันก็มาคือเก่าแหละผม เพิ่นว่าปลาแดกอยู่มุมใดของเปลี่ยนเลย
นะครับในกองในการเลยละนะครับมา
ภาคแรก ในแดงในสม
คุยมาจานเพิ่นกับผู้ใดสนใจ นะครับไก่บ้านนะครับเป็นไก่บ้าน
แต่ว่ามันเตือนมันก็สิหนีเขาล่ะแต่ว่าตอน
นะครับ ช่วงนี้ก็เตรียมสิ่งเตรียมของใน
มันมีเถียงอยู่ในเถียงมันก่อน
ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่แพทเด้อครับ
งานแต่ละสองคนนะครับเพราะว่าจะเป็นแหฟัง
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับ
แหแท้สมฟังสนุกโต๊ะนะครับถ้า ยังบ่ทันได้บัตรยังบ่ทันได้สแกน
เฮ็ดบ่เป็นแม่นสะดุ้งนี่ล่ะ
กองในการ
มาเบิ่ง
พี่น้องยางมากกองในการได้เลย
บ่เคยยกบ่เคย
บรรยากาศลงปลาครับ อ้ายนี่ได้ไปโรงบาลนั้นอยู่บ่ โนนสัง ฮะ
ไม่ยังพี่น้อยเจ้าไปหาอย่างกับเพื่อน
คันแหรุ่นนี้รอดเบิดแล้วคันไปบ้าน
นะครับพี่น้องเอาสำหรับแหนะครับ
โนนสังเมื่อกี้ปลานั่นไหมครับ เป็นปลาขาวสร้อยปลากุลามแหม
ปลาปลามื้อนั้นต้องแหสามเส้น
ลงฟังสะดุ้งได้เลยนะครับลงฟังสะดุ้งได้เลย
<laughs>
ยังว่างหลาย นะครับพื้นที่ยังว่างหลายนะครับ
นนสังอ่ะถ้าผมเอาสามเส้นไปนี่ ปีนั้นเคยไปแล้วบ่มีสามเส้นเอาไปเจ็ดเส้นไปบ่ได้
พี่เพชรว่าสู้ๆขอบคุณหลายๆครับ บ่ได้มาบ้านบ่พี่เพชร สงกรานต์ครับ บ่ได้มาเที่ยวบ้านบ่
เอาราคาแหนะครับให้ไปติดต่อทางชัยยศ ทางเซียนต้นนะครับชัยยศกับนวลเซียนต้นกับนวลเด้อนะครับ เปิดราคามาแล้วนะครับพี่น้องสำหรับแหมือสอง
พี่น้องเราก็เริ่มมาหลายแล้วล่ะครับ
นะครับเพิ่นสิขายไปเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นสิขายหกร้อยว่าสั่นพี่น้อง
ช่วงนี้
นะครับแหดีๆเลยนะครับแหดีๆสภาพดีๆเลย นะครับสำหรับหกร้อยนี่ผมว่าใส่ฤดูเดียว
หนาก็ตามมันแหล้วครับ
อ่าอีนี่ของบอดครับบอดในบอดยุทธอหนาสองเมตรนี่นะ
บ่เป็นหยังหรอกเป็นไหนว่านค่อยว่านแนวบ่เนี่ย
นะครับพูดแล้วนะครับ สำหรับแหมือสองนะครับเพิ่นสิขายหกร้อยนะครับเสียต้นเนี่ย เอา
ก็มักม่วนนี่ล่ะบ่ถึงไปบ่ได้
นะครับ สองสามสองสี่สองสี่
แหก็มีขายเนาะทางพู้นเนาะ
แหมือสองครับ
เขาเจ้าเอา
โอ้ยมันก็อยู่ตลาดนะครับ
ครับ
มันเขาเจ้าเอาออกมาหาขายน้ำมันชี
เออ
เปิดราคา
แล้ว
ครับ
มาแล้วนะครับ
ซุ่มได้แหขาด
ราคากันเอา
ปลาตัวเดียวแหล้วเพราะว่ามัน
ก็ไปล่องมาว่ามา
มันขึ้นลบไปลบมาอยู่นี่แหม
ไปคุยกันเอานะครับ
วันนี้ก็ถ้าบ่ขึ้นนี่ไปขึ้นพุ่น
อยู่ฟังตรงขามกองด้วยการเลยนะครับ
ครับ
แล่นอยู่ดอนนี่ล่ะ
มันมันมีบางอันไม้อาศัยบัดไม้ขึ้นแล้วมันบ่บ่มีบางอาศัย แต่ว่ามีแหเขาก็มาหาขายน้ำที่มันได้อยู่
พี่แพทว่าน่าจะสง
ถ้าผมบ่ค่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดมันผมก็
น่าจะสงกรานต์จ้ะพี่อ๊อฟว่านะ
ไปวัดปางก็แห่ไปขายน้ำ
ครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านเด้อครับแล้วก็สิขอตัวลงก่อนครับเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มเปิดเพลงแล้วตอนนี้ ขอบพระคุณพี่ถาปณีครับขอบคุณพี่แพทครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศลงปลาครับพ้อกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่แพท ขอบคุณพี่ๆทุกบ้านครับ